มาอีกแล้วโดดงานนะจ๊ะ <coughs> วันนี้วันเสาร์
นี่มันตัวใหญ่มากอ่ะ
วันนี้มาไกลเลยโอ้ดูเพื่อนปั่นจักรยานโอ้โหเพื่อนโชว์
อ๋อ
โอ้โชว์โอ้โห เพื่อนปั่นเร็วเลย เพื่อนปั่นเร็วเลยวาเลน
แม่ เดียว
ไปดูแม่เดินเข้าไปดูสิ
สวัสดีครับก่อนเด้อ
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้ยปั่นเร็วจีเลย
มานี่มานี่
เออปั่นเก่ง
ปั่นเร็วจีเลย
ดูปลาด้วยมาดูปลาด้วย
โอ้ มันตัวใหญ่มากนะ
ไป อันนี้ตัวอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะกลัวสั่นนะ
เออ
มันตา
ไปเดินเข้าไปดูสิ
ไหนมีปลาเหรอไหนปลาไปดูปลา
เดินไปดูสะพานสิ
มีปลาไหม
ไปดูสิ
เหรอ
ใหญ่
อะไรนะ
อ๋อ
ใหญ่
คะพี่
ใหญ่
ใช่ไหมครับ
อ๋อเลี้ยงปลานิล
ไปดูซิไปดูซิ
ใหญ่ เฮ้ยทำไมน้องเก่งเร็วจัง
เออน้องปั่นด้วย
เออน้องเก่งนะน่ะ
เก่งจักรยานมันเก่าแล้วเก่ง
ใช่
ใหญ่ใหญ่
เอาไปเดินดูซิอู้อากาศ
ใหญ่
เข้าทางนั้นก็ได้
ดี วันนี้อากาศดีนะวันนี้ไม่ร้อนนะ
น้อง
โอ้ยไม่ต้องถอดเสื้อหรอกค่ะใส่ค่ะ
วันนี้ใส่ไว้ใส่ไว้ลมอยู่ลมอยู่
ใหญ่
เออ
อากาศ
ติดกระดุมตรงกลางไว้ก็ได้นะ
โอ๊ยเจ็บตาตรงไหน
มาดิฉันติดกระดุมให้มา
ขวดน้ำไว้ในกระเป๋าสิกระเป๋าใหญ่ๆก็มี
เดินไปเลยเดินไปเลย
เก่งเก่งเก่ง
ฮะเก่งไหม
เก่ง
พี่เขาเก่งเหรอ เออวาเลนถ้าวาเลนเอามาวาเลนก็แข่งกับพี่เขาได้เลยแหละ
แข็งเว้ย
เออแข่งได้เลยแหละ
มันเป็นไงนี่ ยันยันยัน
อืม
ยันบ้านไม่อยากไปเดินสะพานอ่ะ
จ้าพาไปสะพานนี่แหละไปดูซิมีอะไรให้ดู
คน อย่าไปแย่งของเขาเด้อ ไกล
ไกลไหม
ไม่ไกลหรอกเดินผ่านสะพานเนาะ
เออ มีปลาไปดูซิ
ไหนไม่ดู
เราไม่เคยมาดูตรงนี้เลยเนาะ
เนาะ
อ๋อเขามีที่ให้อาหารปลาด้วยเหรอเนี่ย ไปดูซิวาเลนเดินดีๆนะ เดินดีๆเดินดีๆนะ
ป้าหนูยังไม่กลัว
หนึ่ง
เออนี่
อุ้ยไม่ให้จับโอ้ย
ปลาจะมา
นี่ เฮ้ยทำไมน้ำมันเป็นเหมือนทะเลอ่ะ
อืม
แย่แย่
น้ำมีคลื่น
โอ๊ย
อากาศเย็นนะ
กัน
ปลาอยู่ไหนเนาะ
ทำไมมัน
ฮะ อากาศเย็นปลาอยู่ไหนเนาะ
ป๊าป๊านี่มันคือแม่เอกเหรอ
อ๋อเขาที่ใส่ตัง
อะไรเนี่ย
เขาล่ามไว้เขาเป็นที่ใส่ตัง
เอ้ย แต่ตังแม่
ว่า
ใส่ตังเวลาให้อาหารปลาไง
ตอนนั้นมาดูมันเขามีแต่ปลานิลตัวใหญ่ๆเลย
ใช่ไหมครับ
ประมาณตัว 2-3 โล
ป้าเดียนด้วยจะเป็น
โอ้
นี่ไงมานี่ไง
ว่า
ไหน
นี่ไง
ครับ
ไหน ไหน
ปลานิลปลาไอ้ปลาส้มๆไหม
ครับปลาทับทิมเนาะ
อย่าเอามือไปลูบนะ
ปลาทิม
เออปลาทับทิม
อันนี้เอามือไปลูบทำไมมีขี้นก
ว่าแม่นเขาเจ้าลักซิดไปกินบะระบอดตาโต2
ไหนอ่ะ
โลแบบนี้
ลงขี้นกมีขี้นก
โอ้มีแต่ตัวใหญ่เลย
เออ
ขี้นกมีขี้นกแอะ
ไปไหนเนาะ
เงียบ
อืม
ป๊าป๊า
สงสัยเย็นมั้งอยู่ข้างล่างมั้งเนี่ยอากาศเย็น
อันนี้ครับ
เย็นไม่ขึ้นมาหรอก
ป๊าป๊า
จ๋า
หนูจะแม่
ตรงนั้นมีจระเข้แล้วจำไม่ผิดนะไปอยู่ป่ะไม่รู้จระเข้ไปยังไม่รู้นี่
น่าจะเอาออก
หนู
เออ
โอ้ยเอาออกแล้วเนาะ
จระเข้เป็นตอแล้ว
ตา
<laughs> มาดูกี่ปีก็เห็นแต่จระเข้เป็นตอเลยจ๋า
ป๊าป๊า ตาหนู
ฮะ
อยากไปให้อาหารปลาอ่ะ
เออก็นี่แหละนี่ก็ที่ให้อาหารปลานะแต่ปลาไปไหนหมดไม่รู้นี่
ปลาน่าจะหนาวเนาะลูกเนาะ
ฮะ ปลาเย็นนะ
เอ้า
ปลาเย็น
ป๊าป๊า
<laughs> เพื่อนเอาเลยพี่วิ่งเร็ว
ป๊าป๊ายังมันแข็งแข็งอ่ะ
มันแข็งแข็งมือด้านป้าเพิ่งตัดมาเช้านี้นี่มือมันด้าน
อ๋อ
โอ
ด้านทำไมมัน้เป็นว่าขี้นกว่ะ
เว้ย
ไอ้ยาดิ ยาย
เออมดใหญ่มดใหญ่นะวาลิสอย่าไปเหยียบเขา
มดดำใหญ่
เหยียบเขาทำไม มาอ้อมมาทางนู้นดีกว่า
มดดำใหญ่เดี๋ยวค่ะ
ไปปั่นต่อไหมปั่น
มาอ้อมมาทางนี้ อ้อมมาทางนี้ก่อน
จะไป หนูอยากไปดูจระเข้
ไปดูดิว่ามีจระเข้ไหม
ไปดูสิ
เออ bye bye เพื่อน bye bye เพื่อนยัง
บายบายแล้วบายบาย
ดูเพื่อนด้วยสิ bye bye เพื่อนนะ
นี่เลย
อะไรคะเหรอ อุ้ยตกมาเยอะเต็มไปหมดเลย
โอ้ยอย่าไปย่างสากไป
แข็งไปหมด
อืม
อู้
มาเล่นอย่าไปเหยียบนะมีหนอนนั่นน่ะ
เฮ้ยมีเรือปั่นด้วยอันนี้มันเก่าแล้ว
เรื่องมันเก่าแล้ว
ไม่มี โอ๊ยแต่ไปดูจระเข้สิเฮ้ยป๊าป๊ามันคืออะไรนี่
เห็
เห็ด
ดโบราณอยู่มา
โบราณ
น่าจะอยู่มาดานมาโดนเติบ
มันมาแล้ว
เห็ดโบราณน่าจะอยู่มานานแล้ว
ไก่ ไก่อะ
มาวิ่งมาลูก
เฮ้ย แมงอ่ะ ดูสิแมงเต็มไปหมดเลย เฮ้ยแมงเยอะไปหมดเลยอ่ะ
เออแมงอะไร
เขาปิดไก่
อืม
ไก่วิ่งรีบสงสัยเขาปิดแล้วมั้ง
อืม
โยมาช้าเราต้องมากลางคืน ไหนไปดูจระเข้สิ
จระเข้อยู่ไหมอ๋อ
แต่จระเข้อะ
เข้อยู่ไหมเนาะ
แต่
เข้อยู่ไหม
จระเข้
ไม่มีหรอก
เข้อยู่ไหมดูดิ
อยากดูจระ
เข้เป็นตอหรือยังโอ้ไม่มีแล้วมั้ง
เขาเอาออกแล้วเขาก็เวลามีงานเขาค่อยเอามา
เข้ไปเกิดใหม่แล้ว โอ้ ไม่มีเข้เลยว่ะแห้งหมดเลย ไม่มีเข้แล้ว
เขาไปผัดเผ็ดแล้ว
หมดอายุแล้วเข้ เข้หมดอายุแล้ว
เก่งเก่ง
<laughs>
เก่งเก่ง
เก่งเก่งเนาะ
เออเก่งจังเลย
เออเบรกนะลูกเบรก
เข้เก่งจริงๆเลย
โอ้ยป๊าป๊าหมายเลขอะไรอ่ะป๊า
ไปทางนู้นดีกว่าเรา
ฮะ
ป๊าหมายเลขอะไรอ่ะ
หมายเลขอะไรอ่ะ
ไหนไปดูสิ
ไหนหมายเลขอะไรเจ๊เห็นอะไร
นี่หมายเลขกับอะไรเนี่ย เอ้าทำไมเขาเขียนต้นไม้แบบนี้อ่ะ
อืมอ๋อเขาเขียนที่ต้นไม้เหรอ หมายเลขต้นไม้ไง
พี่กินสดนะครับ
แล้วใครไม่เขียนนี่
เอาเขาเขียนไว้จะได้รู้ว่าต้นหมายเลขอะไรไง
ใหญ่กับ
เออ
ป๊าป๊าหนูอยากไปดูเต่าหนูอยากไปซื้อเต่ามาได้ยัง
เออก็ไปกินตรงนู้นก่อนไปดูนู้นก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเจ้าเสาเสา
ฮะ ไปดูอะไรนะ
เจ้า
ไปดูเสา
ไป
ไปดูเสาอยู่ไหน
ไดโนเสาร์
ไปดูไดโนเสาร์เหรอ
ไปดูสิไหน
ดูไดโนเสาร์ ดูท่าวิ่งเขาเอาวิ่งสิวิ่งวิ่งโอ้วิ่งโอ้
วิ่งไหนวิ่งตรง
วิ่งเหมือนรถเพนกวินเลยว่ะ
เวนป๊าป๊าตุ๊กไก่ใหญ่มากเลยอ่ะ
มาทางนี้มา
โอ้ยสบายเลย
สบายเนาะ
สบาย วันนี้ไม่ร้อนเลยเนาะ
วันนี้ไม่ร้อนเลยแดดเย็นสบายนะ
อากาศเย็นมากเลย
อากาศดีไหม
อ๋อหนูคุณครูบอกว่า
บอกว่าอะไรคะ
หนูอยากเล่น snowman
โอ้ snowman อยู่ไหน
จำได้ไหมแล้วก็มีอันนี้สีขาวอยู่ตรงข้างล่างคือหิมะ
เหรอ
หิมะ
จริงหรือเปล่า
ใช่ หมีสีขาวก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ย มีสีขาวมันมีบ้านน้ำแข็ง
เออ
ถ้าหมีอ่ะ เพนกวินกับหมีตัวสีขาวๆเป็นวิ่งสิวิ่ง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 
มันตัวอะไร
วิ่ง วิ่ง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  เราวิ่งเร็วแต่ เราเดินช้า เราเดินช้า
ปลาอยู่ไหน
เรามีไข่
ปลาอยู่ไหน ปลาอยู่ไหน
แต่น้องวิ่งไปแล้วหนูวิ่งแล้ว
ไขมัน
เรามีไขมันแต่เราเดินช้า
ที่มาเรียนนี่
เราเดินช้า ไม่มีไขมันกับ ลม
ลมเนาะ ลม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 
หลับตานะเดี๋ยว
ได้หลับตา
เดิน
ลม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 
เดินวิ่ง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  วิ่ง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 เลี้ยวซ้าย
ตรงไปรถ
นี่ทางนี้ทางนี้
แต่ไม่ซื้อเต่า
ไป
แม่อยากกินน้ำใช่ไหม
ใช่มานั่งพักผ่อนก่อนนะ
หนูอยากกินน้ำปั่น
ไป
เอาสีแดง
พักกินข้าวกันก่อนเดินเล่นนะ
เต่า เต่าเป็นรสสตรอเบอรี่ ปลา ปลา ปลา
ฮะ ไหนพี่เห็นปลาอยู่ไหน ไม่มีปลาหรอกร้านข้าวมีปลาไม่มีปลา ไปกินข้าวมีอะไรกินบ้างเนาะ
ไม่ ขึ้น
เออยังไม่ขึ้นมาหรอกวันนี้มาดูซิมันมีสั่งอะไรให้ทาน
ดีกว่าน้องน้องจะได้กินด้วยได้โอเค
อันนี้ไหม
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะนมชมพูหนึ่งแล้วก็ อเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะ
เรียนมันนั่ง
เอานั่งตรงไหนคะ
ตรงนี้ก็ได้ มันมีร่ม
ตัวนี้มันสูงตัวนี้
ตัวนี้สูงค่ะต้องตรงโต๊ะนี้เพื่อนหรือเปล่า
เฮ้ยมันมี
หรือว่าโต๊ะนู้น
แล้วแต่นั่งได้หมด
มานี่ค่ะ
หนูชอบตัวนี้อ่ะ
มันสูงไปมันกระดกนี่ต้องนั่งตัวนี้มาเล่นมา
มานี่ดีกว่ามา
มาเล่นนั่งตรงหัวโต๊ะนี่
เล่น นะคะแม่
ได้ค่ะ
เดี๋ยวปาไปดูข้าวเอง
เดี๋ยวไปดูข้าวให้นะ เอานั่งดีๆนั่งดีๆ เฮ้ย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 
ไปเดินดูสิเดี๋ยวมามี่ไปดูข้าว
อยากไปดูเต่าอ่ะ
เดี๋ยวเขาไปนู่นร้านอยู่นู่น
เออเขายังไม่เปิดเลยลูก
เรากินข้าวก่อนกินข้าวเขามาเปิดร้านให้เราพอดีเลย
เดี๋ยวไปดูสิ มาเรียนไปดูกับแม่ไหมว่ากินอะไร
ว่าจะกินอะไรเนาะเดี๋ยวดูสิ
ไปดูสิ ไปดูสิ ขนมก็มีนะทางนู้นนะ
นั่นนั่น
ฮะ
เด็กน่าจะกินขนมแล้วพ่อเพราะว่าดูจาก
นั่น
จะเอาผัดผักบุ้งแล้วก็แกง
ผัดแล้วน่าจะ
เอาน้ำไหมอ่ะ
ไตปลา
เอาไหมน้ำไหม
จ้ะกดน้ำเลยตักน้ำได้ไหม
อันนี้แก้วพลาสติกนะ
แก้วพลาสติก
กล้วยหอมไหม
ขนมให้เด็กกินก่อน
แล้วก็มีอะไรอีก
เจอไหมเนาะ
บัวลอยเผือกแก้ว
เออแล้วก็มีอะไรคุกกี้
หมายถึงเป็น
นมนัตตี้
มันเย็นอยู่นะ
ของน้ำเปล่าๆนะน้ำแข็งไม่ต้องหรอก
อันนี้ให้อาเรียนจัดก่อน จากขวดสองแก้วนะ
พอแล้วพอแล้วโอ้ยพอแล้ว
เออพอแล้วก็ปิดสิ เอาทำไมไม่หยุดอ่ะ
ไม่รู้
เอาเดี๋ยวทำไมไม่หยุดอ่ะ เออเอาลงสิคะ เอาเทเทเทมันล้นไปเทบีบบีบนิดเดียวพอพอพอ วางไว้
เปียกรองเท้าเลย
เอาอีกแก้วหนึ่ง
เปียกเลย
เจ๊ต้องกดลงไงเจ๊ไม่กดลงไง
อ๋อ มันก็อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เจ๊ไม่กดลงยกขึ้นเออ พอหมดปุ๊บก็
แบบนี้เหรอ
ยกขึ้นก่อนนั่นแหละเออยกเยอะ พอใกล้เต็มเจ๊ก็ปล่อยลงไปเหมือนเดิมตอนนั้น โอเคปล่อยเลยสุดนั่นเห็นไหมแค่นี้เอง
ชิเปียกรองเท้าหมดเลย
เอาพอ เอาสองแก้วถือไปก่อนถือสองแก้วไปก่อน
ไป สองแก้ว
ถือสองแก้วไปวาง ถือสองแก้วไปวางก่อนนะ
แม่ เปียกรองเท้าหมดเลย
ถือสองแก้วไปวางก่อน
น้ำมาแล้วจ้า ไป จ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเค
เอออย่าไปไกลน้องค่ะ
เอามา
โทรหายายทำไมไม่ติดเดี๋ยวนะ แต่เมื่อกี้ไม่มี
กินไหมข้าวนี่
ชื่อ กินปลาก็เลือกก่อนเลยเดี๋ยวหนูค่อยไปดู
น้ำน้ำ น้ำ น้ำน้ำ น้ำน้ำ
เนี่ยกินอันนี้ก่อน